ผมบอกนะครับว่าผู้ใดเข้ามาแทรกแซงในการการทำคดีน้องแตงโมของกรมสอบสวนวิเศษนะครับเราจะมีการเปิดหน้าให้พี่น้องประชาชนคนงประเทศรับรู้ว่าบุคคลใดเข้ามาแทรกแซงหรือเข้ามาสั่งการให้มีการล้มคดีของน้องแตงโมในกรมสอบสวนพิเศษเกิดขึ้นเราจะมีการประจานนะครับให้สังคมไทยรับรู้เราไม่เกรงกลัวเรื่องการฟ้องมีดหมาดเราจะมีการเปิดเผยให้ทุกคนรู้ว่าบุคคลใดเข้ามาแทรกแซงการทำคดีของน้องแตงโมที่กรมสอบสวนพิเศษทันทีนะครับ ผมยืนยันต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่าพี่ยักษ์เองก็ได้รับมอบหมายคําสั่งมาจากผู้ใหญ่ระดับประเทศให้ดาเนินคดีกับน้องแตงโมอย่างถึงที่สุดอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ใช้หลักฐานนิติวิทยาศาสตร์นะครับมาทําคดีนี้เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับน้องแตงโมแล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องการผููศักดิ์ศรีของกรมสอบสวนพิเศษและกระทรวงยุติธรรมที่เราได้มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านทวีสศศสง ซึ่งได้เห็นความสําคัญของคดีน้องแตงโมเป็นคดีสําคัญระดับชาตินะครับแล้วก็เป็นคดีที่ต้องการผู้ศักดิ์ศรีของกระทรวงยุติธรรมที่นะครับยยชะชาชนไม่ได้เกิดความเชื่อมั่นมานานกรมสอบสวนพิเศษไม่ได้เกิดความเชื่อมั่นมานานในคดีน้องแตงโมนะครับเรายืนยันนะครับว่าไม่มีใครแทรกแซงได้นะครับ <S <S ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเราได้มีการประสานงานโดยการส่งพยานนะครับขณะนี้เนี่ยนะครับพยานสี่ปากแรกสอบสิ้นสอบเสร็จสิ้นแล้วนะครับยังมีการเพิ่มเติมอีก นะครับเรื่อยๆนะครับนะในเรื่องของการสอบประคำแต่หลักฐานต่างๆก็จะมีการทยอยส่งไปให้กับกรมสอบสวนพิเศษ,ษเรื่อยๆแล้วก็ที่สคัญสุดคือเราได้มีการร้องของมีการนะครับสอบพี่เต้มงคลกิจนะครับซึ่งเป็นเจ้าของกล้องวงจรปิดทั้งหมดนะครับโดยให้คดตพี่เต้มงคลกิจเนี่ยนำไปมอบให้กับกรมสอบสวนพิเศษ,ษซึ่งถือว่าเป็นพยานหลักฐานใหม่ที่ไม่เคยปรากฏอยู่ในสำนวนของตำรวจมาก่อนสองเราให้มีการสอบพี่ไทยนะครับเอกพันธ์บัลลีริตแล้วก็พี่บินบรลลีริตในฐานะที่เป็นผู้ที่พบศพน้องแตงโมนะ นะครับแล้วก็มีการสอบพ่หนุ่มกันชัยกําหนดพลอยเกี่ยวกับเรื่องของรายการผลกระแสซึ่งผมได้นําไปใช้ในสาราญานะครับหลักฐานที่พ่หนมกันชัยทามาเนี่ยถือว่าเป็นหลักฐานสาคัญที่ทําได้อย่างละเอียดแล้วก็ต้องชื่นชมพ่หนุมนะครับว่าทำและทีมงานเนี่ยทำคำนวนคดีน้องแตงโมเนี่ยทำให้พวกเราทํางานง่ายขึ้นแล้วก็ไม่จาเป็นนะครับที่พ่หนุมจะต้องมาทําตอนนี้นะครับผมยืนยันนะครับว่าพ่หนุมพูดถูกแล้วนะครับว่าพ่หนุมก็เกรงกวัวเรื่องของเรื่องบนหน้าสารแต่ผมไม่บอกว่าจริงจริง สิ่งที่พี่หนุ่มทามาให้เรานะครับสามปีที่ผ่านมามันเพียงพอต่อการที่เจ้าผิดกับคนบนเรือเอาผิดกับเจ้าหนี้รับได้ทุกหน่วยงานทั้งงกลมนะครับนะแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในคดีนี้นะครับนะเพราะว่าได้มีปรากฏดหลักฐานเป็นภาพในการออกรายการของกระแสทุกตอนเราได้นําไปใช้นะครับในคดีใหม่แล้วก็ได้นําไปใช้ในสารยานะครับเรียบร้อยและสารได้มีคำพิพากษาในสารยานะครับยกฟ้องผมแล้วก็ได้มีการพิสูจน์ความจริงไปแล้วว่าน้องแตงโมบาดแผลไม่ได้เกิดจากไมพัดเรือแล้วก็นะครับ ไม่ได้ตก้ายเรือแล้วก็เส้นผมสามเส้นไม่ได้เกิดจากธรรมชาตินะครับที่จะเป็นความจริงพูดง่ายว่าเป็นพยานหลักฐานที่ไม่น่าเชื่อถือแล้วก็เชื่อว่านะครับนะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ2ี่สิบเอ็ดนายนะครับเอื้อประโยชน์ให้กับคนบนเรือนะครับนะเอื้อประโยชน์ให้กับคนบนเรือดังนั้นผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่าให้คดีน้องแตงโมในขณะน,นี้นะครับสิ่งที่พี่น้องประชาชนคนในประเทศเกือบเก้าสิบเปอร์เซนสงสัยนะครับเราได้ทําการสืบสวนสอบสวนเราได้เอกตราดนามโพกิน ทำข้อมอูล GPS นะครับแล้วก็ในสัปดาห์หน้านะครับในสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะได้ GPS ตัวจริงตัวจริงนะครับที่เป็นต้นฉบับของเรือลําที่เกิดเหตุนะครับนะนำมามอบให้กับกรมสอบสวนพิเศษซึ่งเป็น GPS ต้นฉบับนะครับของกรมสอบสวนพิเศษเนี่ยจะได้รับในสัปดาห์หน้านะครับจะมีเจ้าของบริษัทการมินนะครับนะจะนํามามอบให้กับพิญญัตพลดิษยธรรมที่กรมสอบสวนพิเศษเป็นต้นฉบับนะครับเป็นต้นฉบับน่ะ แล้วก็จะมีการนำข้อมูลนะครับ GPS จ้นฉบับเหมือนกันจะมาติดตั้งในการจำลองเรือในวันที่17บเกุมภาพันธ์ส5 6 8นิบแปดะแล้วก็ร่วมกับกรมสอบสวนพิเศษเนี่ยจะมีการใช้เครื่องมือพิเศษนะครับเป็นเลเซอร์สแกนนะโดยร่วมกับหน่วยงานของรัฐอีกหน่วยงานหนึ่งจะมีการจำลองวันที่17 18 19 3วันติดนะครับ ในเรื่องของการทำภูมิศาสตร์แผนที่จำลองของจริงในวันที่เกิดเหตุ24กุมภาพันธ์2565สามปีที่ผ่านมาจะมีการจำลองโดยใช้เครื่องมือเลเซอร์สแกนจะมีการใช้ GPS ก้อนฉบับของจริงที่ใช้โปรแกรม GPS ของจริงติดกับเรือลำที่มาจำลองว่าเส้นทางการเดินเรือของวันที่เกิดเหตุวันที่24กุมภาพันธ์ตั้งแต่นะครับออกจากท่าเรือปู่ NBC บดนงไปถึงหัวตานิตแล้วก็ล่องกลับมาถึงท่าเรือ NBC ตลอด จนถึงขนาดที่ว่ามาถึงที่อู่เอ็นบีซีในเวลาตีสี่สามนาทีจะมีการจําลองของจริงทุกอย่างโดยใช้เวลาสาวันคือส7บ8 19ดสิบปสิบเก้านะครับแล้วก็จะใช้ข้อมูลดาวเทียมทั้งหมดในการทําเป็นนิติเยาศาส์นะครับทําเป็นนิติเวชศาส์ให้กับพี่น้องประชาชนได้ติดตามความคืบหน้าของกรณี้โดยเป็นเจ้าภาพก็คือว่ากรมสอบสวนรัศดจะเป็นเจ้าภาพทางชลบกรรมพร้อมกับทีมงานบ้านพาทิ์ทุกฝ่าย ก็จะเป็นผู้สนับสนุนนําเรือนะครับมาให้กรมสอบสวนพิเศษ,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 ษจําลองของจริงนะครับจําลองของจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้ก็แจ้งทราบนะครับว่าเรากําหนดวันเรียบร้อยนะครับว่าสิบ8จ็สิบสิเก้านะครับจะมีการจําลองโดยใช้ซีเรียสของจริงใช้ทุกอย่างของจริงหมดโปรแกรมก็เป็นโปรแกรมของจริงทุกอย่างนะครับนะอันนี้คือแจ้งทราบนะครับเรื่องต่อมาในขณะน,นี้เราพบจุดที่ต้องสงสัย ว่าจะเป็นสถานที่นะครับนะเป็นสถานที่ที่น้องแตงโอหายไปหลังจากเวลาสองทุ่มสามสิบกนาทีนะซึ่งผมเชื่อว่าวันนี้การบันเทพก็ได้เปิดเนาะบางอย่างให้ดูไปแล้วนะครับแต่ทุกอย่างนะครับเราบอกได้เลยว่ายังมีอะไรอีกเยอะนะครับที่ยังไม่ได้เปิดให้กับพี่น้องประชาชนแต่ผมขอให้บอกเลยว่านะครับต่อคนทั้งโลกเลยก็ได้ครับต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่าคดีนี้เป็นคดีฆาตกรรมร้ายเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เป็นคดีประมาทนะครับ นะส่วนที่เอกการฟ้องไปคดีประมาทผมไม่กล้าล่วงนะครับการพิจารณาคดีของศาลจังหวัดนนทบุรีเพราะเป็นคนละส่วนกันผมใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ของสารอาญานะครับสารอาารัชดาเป็นตัวตั้งในการทาคดีหรือคดีในการเอาผิดกับเจ้าหน้าที่และก็เอาผิดกับคนที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชันในคดีน้องแตงโมไม่ว่าหลักฐานถึงใครไม่ว่าจะถึงสวไม่ว่าจะถึงอดีตผบตลอไม่ว่าจะถึงนักการเมืองไม่ว่าจะถึงใครฝากเรียกครับพี่น้องประชาชนคนในประเทศนะครับ เราจะกวาเรียกนะครับเราไม่มีการละเว้นเราไม่มีการเมตตาปาณีต่อบ,บุคคลที่ร่วมกันทุจริตคอรัปชันไม่ว่าจะเป็นระดับไหนนะครับต่อให้เป็นพลตระเวจเอกเราก็ไม่มีความเมตตาปานีต่อให้เป็นระดับส,สวเราก็ไม่มีความเมตตาปาณีนะครับนะไม่ว่าจะเป็นไทยนะครับเรายืนยันนะครับว่าถ้าหลักฐา,านถึงเอาหมดครับเอาหมดนะเอาหมดเพราะคดีนี้นะครับมันมีการพาน้องแงดงโมไปขายนะครับนะไปขายนะไม่ใช่ว่าไปเที่ยวล่องเรือนะครับมีคนได้เงินจากการนําน้องแดงโมไปขายนะครับนะ เลขคือสี่แสนบาทในขณะนี้นะครับที่เรามีหลักฐานที่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นคําพูดของคนคนหนึ่งยืนยันว่ามีการจ้างน้องแตงโมสี่แสนบาทนะครับนะมาในการลงเรือครั้งนี้นะครับซึ่งเขาอาจจะลืมไปแล้วว่าเขานะครับเขาไม่เคยพูดแต่เราได้มีการเก็บประถามเมื่อสามปีที่แล้วนะครับว่ามีการยืนยันนะครับว่านําน้องแตงโมเนี่ยนะครับด้วยการจ้างนะสี่แสนบาทไปลงเรือครั้งนี้นะครับก็เราติดตามครับทุกอย่าง มีที่มาที่ไปนะครับเดี๋ยวเราให้อาจารย์ปานเทพเป็นผู้เปิดเฉลยไปเรื่อยๆนะครับก็ติดตามนะครับผมให้ทางนิววันเป็นผู้เผยแร่นะครับนะแล้วก็ผมรับผิดชอบร่วมกันนะครับพี่น้องครับพี่น้องสังเกตไหมครับว่าจากกล้องวงจรปิดที่สาตเต้มงคลกิจนำมาเผยแพร่กับพี่น้องประชาชนอาจารย์ปานเทพได้นำมาออกในการนิววันแล้วก็ช่องแปดนะครับนะคุณพุทธะอภิวันแล้วก็คุณเมย์นำมาออกในการคนดังนั่งเคลียรเราเห็นไหมครับว่าจะมีสองคนชายหญิงยืนอยู่หัวเรือนะครับ ยืนเกาะแขนกันนะครับคุยกันพี่น้องประชาชน้วยครับว่าการเกาะยืนคุยกันสองคนนั้นนะครับใช้เวลาทั้งสิ้นห้าสิบเอ็ดนาทีในการยืนอยู่ัวเรือผมถามพี่น้องประชาชนครับว่าการยืนอยู่บนเรือสองคนนะครับระหว่างชายกับหญิงคุยกันเนี่ยนะครับมันไม่เมื่อยมั้งเลยครับมันไม่ยืนเมื่อยมั้งเหรอมันไม่ปวดขามั้งเลยครับทําไมมันถึงยืนด้วยกันตั้งถึงห้าสิบเอ็ดนาที พี่ต้องประชาชนแปลกใจไหมครับลองคิดเอานะครับว่า51นาทีในการยืนระหว่างสองคนผู้หญิงชายหนึ่งหญิงหนึ่งยืนคุยกันหัวเรือเนี่ยปรึกษาหาเรือกันเนี่ยนะครับซึ่งมีคนบอกว่าเป็นนายปอกับน้องแตงโมทะเลาะกันบนหัวเรือซึ่งเป็นความเท็จทั้งสิ้นนะครับเราได้หลักฐานมาแล้วครับว่าคนที่ยืนหัวเรือไม่ใช่น้องแตงโมแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับการยืนหัวเรือสองคนเนี่ยนะครับใช้เวลาถึง51นาทีเนี่ยนะ พี่น้องประชาชนคิดว่าเขาจะคุยกันเรื่องอะไรครับเขาต้องปรึกษาหาเรือกันใช่ไหมครับว่าจะทํำยังไงดีเมื่อน้องแตงโมหายไปตั้งแต่ตอนสองทุ่มสามหกนาทีคนสองคนที่ยืนกันหัวเรือเนี่ยนะครับปรึกษาหารืออะไรกันว่าจะทํำยังไงดีอย่าลืมนะครับว่าเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นสําคัญนะครับการที่คุณบอกว่าน้องแตงโมทะเลาะกับปอหัวเรือมันเป็นเรื่องเท็จทั้งสิ้นนะครับคนที่พูดนะครับ คุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณพูดด้วยนะคุณลืมไปหรือเลปล่าว่าสิ่งที่คุณพูดเนี่ยว่าเป็นน้องแตงโมยืนหัวเรือเนี่ยในเวลา,า,ย,ายี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาทีจากในเวลานะครับนับไถยหลังไปเลยย2ิบสองนาฬิกาสามสองนาทีนะครับนับถอยหลังไปเลยนะว่าคุณยืนหัวเรือนั้นอ่ะถถยหลังไปอีกห้าสิบเอ็ดนาทีพี่น้องประชาชนคนในประเทศเขายืนกันทําไมสองคนแนบชิดนะครับเพราะหนึ่งในเรือน้าเกิดเหตุนะครับ มันมีการเปิดเครื่องเสียงมันมีการเปิดเครื่องเสียงกันนะแล้วก็เวลาที่จะคุยกันในเรือเนี่ยเสียงมันดังเพราะมีการเปิดเพลงถูกไหมครับเขาถึงต้องไปยืนหัวเรือแล้วคุยกันแบบกระซิบกระซิบจะเอาไงดีจะทํายังไงเท่าไหร่นะแคบีปากเท่าไหร่หรืออาจจะตกลงกันว่าทํำยังไงนะจะแก้ปัญหาอย่างไรหรือมัโมหายงไปแล้ว หรือหรือตกลงค่าใ้จ่ายเพิ่มเติมไหมจากการที่มีการขายเพื่อนไปแล้วจะทาอย่างไรเนะยใช้เวลายืนคุยกันตั้งห้าสิบเอ็ดนาทีพี่น้องประชาชนคนในต่างประเทศมันแปลกไหมครับคนเรานั่งในเรือก็ได้ก็จะคุยกันทำไมต้องมายืนหัวเรือถึงห้าสิบเอ็ดนาทีมันน่าแปลกไหมครับพี่น้องประชาชนคนในประเทศห้าสิบเอ็ดนาทีในการยืนคุยกันนะสองคนเนี่ยเหมือนกอดกันเนี่ยกระหนุ่งกระหนิงเนี่ยโอ้โหตั้งห้าสิบเอ็ดนาทีผมว่ามันมันมันแปลกนะมันแปลก ทำไมต้องคุยกันถึง51นาทีจริงๆนั่งในเรือก็ได้หี่ถ้าจะคุยกันใช่ไหมแต่ทาไมไม่คุยล่ะทาไมต้องมาคุยกันหัวเรือ51นาทีแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าตารวจขณะน,นี้เดือดร้อนกันทั่วทุกหย่อมหญ้ามีการวิ่งขอเคลียร์วิ่งขอเจราจาผมอยากจะบอกนะครับว่าไม่มีใครรับเคลียร์หรอกครับไม่มีใครรับเงินแน่นอนไม่มีใครรับเคลียร์แน่นอนเพราะว่าทุกอย่างเป็นไปตามคมนะผมบอก่างพี่น้องประชาชนนะครับว่าขณะนี้เนี่ย กล้องวงจรปิดนะครับกรมสอบสวนพิเศษเนี่ยจะมีการส่งไปยังหลายหน่วยงานให้มีการพิสูจน์ว่าตกลงในเวลา22.32ก็ดีในเวลา21นะครับอในเวลา22.11ก็ดีนะตกลงมีคนบนเือกี่คนกันแน่แต่ของเราเนี่ยพิสูจน์ได้คือ5คนทั้งไปและรับนะครับไม่มีน้องแตงโมตั้งแต่ก่อน22่สนาฬาสินาทีและภ้าในเวลา2 1 5ส ก็จะมีการส่งไปยังต่างประเทศส่งไปยังหน่วยงานต่างๆนะครับว่าเป็นภาพตัดต่อหรือไม่นะครับภาพกติกาน้องแตงโมนะมีการตัดต่อหรือไม่นะครับขณะนี้นะครับกรมสอบสวนพิเศษ,ษเนี่ยจะมีการส่งหลักฐานต่างๆที่เราได้มีการส่งมอบให้ไปแล้วเนี่ยนะครับนําไปพิสูจน์ยังต่างประเทศด้วยแล้วก็ไปยังหน่วยงานต่างๆของรัฐที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้ให้รับรองว่าภาพดังกล่าวมีการตัดต่อจริงหรือไม่แล้วก็คนบนเรือมีห้าคนหรือหกคนกันแน่นะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่ารอดยากนะรอดยากนะครับ